โอเคนะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees Channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็ตามที่น้องๆเป็นอยู่หรือบั๊กอยู่นั่นเองนะครับวันนี้เนี่ยก็พี่ตัดสินใจโทรไปถามทีมงานเลยนะครับแล้วก็รับข้อมูลมาจาก GM ด้วยนะครับสำหรับ GM ที่กำลัง stream อยู่นั่นเองนะครับหลายคนเนี่ยพิมพ์ไปในช่องแชทคอมเมนต์เยอะมากนะครับเรื่องของตั๋ว อีโว นะครับพี่ก็เลยตัดสินใจเฮ้ยโทรไปถามทีมงานดีกว่าว่าจะแก้ได้ตอนไหนแล้วก็สาเหตุเกิดจากอะไรนะครับแล้วก็มีวิธีแก้ยังไงนั่นเองนะครับผมมาก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวพี่จะพามาดูว่าตั๋วตรงนี้เนี่ยทำยังไงถึงจะหายนั่นเองนะครับผมมาก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวพี่ต้องพามารับของฟรีกันก่อนนะครับสำหรับของฟรีดูครบจบแจกกันเองนะครับนี่เลยนี่เลยนะครับสำหรับของฟรีใครที่ได้ดูไลฟ์สดเมื่อวานเมื่อคืนนะครับเวลาสองทุ่มเป็นต้นไปเนี่ยก็คือถ้าคนดูครบ หนึ่งแสน คนดูเราจะได้ของฟรีทั้งหมดนี้เลยนะครับนี่นะครับสามารถเลือกได้ถาวรเลยนะครับผมสำหรับแชมป์ปีนี้นะครับสองพันยี่สิบสอง World Series สองพันยี่สิบสองเนี่ยก็คือนะครับทีม Attack All Round นั่นเองนะครับผมมีเก้าสิบ เก้าสิบสอง แต้มไปนะครับแล้วก็รองลงมาอันดับที่สองก็จะเป็นทีมไทยเหมือนกันนะครับเป็น Evo Phoenix นั่นเองนะครับเก้าสิบเอ็ด แต้มนะครับเฉือนกันไปแต้มเดียวนั่นเองโอ้โหแต่ก็พี่เชียร์ทั้งสองทีมเลยนะครับเชียร์ทั้งสองทีมเลยนะครับ เอฟ ซี ทั้งสองทีมเลยในส่วนนี้เนาะทีนี้ของฟรีนะครับก็คือถ้าคนดูครบนะครับเมื่อคืนเนี่ยก็ครบ หนึ่งแสน เป็นที่เรียบร้อยนะครับสามารถกดรับได้เลยมาเดี๋ยวพี่กดรับไปเลยละกันปึ๊บอันนี้ก็จะเป็นกล่องกล่องตัวละครนั่นเองนะครับเปิดไปเลยนะครับนี่สงสัยพี่จะมีหมดแล้วมั้งเนี่ย <laughs> มีหมดยังโอ้โหเรียบร้อยมีหมดแล้วครับผมเฮ้ยยังยังรอไล่ไม่มีนะครับรอไล่ไม่มีโอเคเหลือตัวเดียวจัดไปนะครับเลือกโอเคเรียบร้อยนี่ได้รับฟรีๆเลยพร้อมกับตั๋วอย่างละสามใบเลยนะครับแล้วก็อันที่สองก็จะเป็นไอวอลนะครับไอวอลพี่ก็มีหมดแล้วโอ้โหเอาไงดีวะเนี่ยเอาเป็นเลือกอันไหนไปก็ได้นะครับผมมันก็จะน่าจะได้บัตรแดงแหละเนาะนะครับอ๋อขึ้นแบบนี้ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าพี่มีหมดแล้วนะครับสามอันนี้เนาะแล้วก็อันสุดท้ายท่าทางนะครับนี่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 ทีเด็ดครับผมนี่เอ็นไงเขาเท่อย่างเอาอ่ะเป็นไงได้ยีท่าฟรีท่าฟรีกดรับไปเลยละกันเรียบร้อยนะครับผมนี่พร้อมกับบัตรสร้างห้องอีกสามใบฟรีๆโอ้โหคุ้มจัดๆนะครับบอกเลยว่าคุ้มจัดๆส่วนกิจกรรมเก็บโทเค็นเนี่ยก็จะเริ่มวันที่ยี่สิบสามนะครับนี่นะครับวันที่ยี่สิบสามเลยรอกันได้เลยนะครับในส่วนนี้เนาะก็จะเอามาแลกในส่วนมีดหัวตัด skin คู่หู skin รถ skin มีดนะครับนี่นะครับ skin มีดตัวนี้แล้วก็จะมีบัตรสร้างห้องนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมสายฟรีนะครับส่วนกิจกรรมอีกอันนึงที่อัปเดตเข้ามาใหม่ก็จะเป็น skin นะครับผมลูกซองควงนะครับ เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด นั่นเองนะครับเป็นลูกซองพลังมรกตโอ้โห ค่า stat บอกเลยว่าสุดจัดนะครับเทียบเท่ากับลูกซองม่วงเลยโอ้โห อันอันบวกเนี่ยเท่ากันหมดเลยแต่ว่า อันลบเนี่ยนะครับค่า stat ที่ลบลงเนี่ยนะครับก็คือลูกซองม่วงเนี่ยลบแม่นยำหรือเปล่าถ้าพี่จำไม่ผิดนะครับส่วนลูกซองเขียวมรกตตัวนี้ลบความเร็วเคลื่อนที่นั่นเองนะครับโอ้โหเฮ้ย โคตรเอา โดยแบบต่อไปไม่ต้องถือลูกซองม่วงก็ได้นะครับมาถือลูกซองอันนี้แทนเออคือบอกเลยว่าโหโกงเกือบเกือบเท่ากันอ่ะเอออันนี้แล้วแต่ความชอบส่วนบุคคลนะครับน้องชอบกระบอกไหนก็สามารถเล่นกระบอกนั้นได้เลยนะครับทีนี้มาเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับสำหรับเรื่องของตั๋วตรงนี้นะครับผมเมื่อวานเนี่ยพี่ก็ทำคลิปไปแล้วนะครับมันยังบั๊กอยู่เนี่ยแต่ว่าแต่ว่าอะไรครับผมอ่าแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยพี่เลยตัดสินใจโทรไปถามทีมงานเลยว่าสรุปเนี่ย แก้ได้หรือเปล่าแก้ตอนไหนนะครับผมน้องๆจะได้แบบกระจ่างกันนะครับว่าตั๋วตรงนี้เนี่ยมันจะหายตอนไหนมันนานแล้วนะครับผมและที่สำคัญมันจะหมดอายุไขนะครับผมเนี่ยเห็นไหมมันบอกว่าเวลาเหลือนะครับถึงวันที่สามสิบเดือนหกเฮ้ย แล้วแบบบางคนมีเก้าใบมียี่สิบใบอย่างเงี้ยนะครับเออแล้วแบบ มันจะหายไปเลยฟรีๆประมาณเนี้ยเออแบบเออมันน่าเสียดายไงนะครับพี่ก็เลยแบบรีบมาทำคลิปบอกน้องๆนะครับเลยไปโทรไปถามทีมงานนะครับการีน่านะครับผมว่าสรุปเป็นยังไงนะครับแล้วแก้ตอนไหนนั่นเองนะครับไปพี่ก็อัดวิดีโอไว้อยู่ตอนที่ โทรไปหาทีมงานนั่นเองเรามาฟังกันว่าทีมงานจะตอบว่าอะไรนั่นเองไปเราไปดูกันเลยนะครับผมนี่เลยนะครับพี่ก็อัดไว้นะครับผมไปฟังกันเลยนะครับผม
กาลีน่าสวัสดีครับ
ครับผมพอดีมีเรื่องสอบถามเรื่องของเกม Free Fire นะครับ
ครับผม
อ่าพอดีตั๋ว อีโว สีส้มนะครับมันบั๊กอยู่ยังไม่ยัง
อ๋อ อันนี้เดี๋ยวส่งแจ้งเรื่องมาได้เลยครับ อันนี้ส่งแจ้งเรื่องมาแล้วหรือยัง
อืม ส่งไปนานหลายรอบแล้วครับ
ครับ ส่งแจ้งเรื่องแล้วเขาจะเขาจะให้กรอกแบบฟอร์มอะครับ ถ้าเรากรอกแบบฟอร์มแล้ว อันนี้เดี๋ยวรอทางทีมงานเขาแก้ไข
อืมแล้วใช้เวลานานไหมครับถ้ากรอกไปแล้ว
เวลาแอดมินกำหนดไม่ได้เลยครับ เพราะว่าจะต้องส่งให้ทางทีมงานต่างประเทศนะครับ
อืมเพราะว่า ก่อนหน้านี้มันมันบั๊กตั้งแต่น่าจะอุ้ยหลายอาทิตย์แล้วครับผมที่ที่ผ่านมา
ครับ ครับ ครับสำหรับอันนี้ทาง
แต่แต่ทีนี้มัน อะไรนะครับ
ทางแอดมินจะแก้ไขไม่ได้เลยครับ จะต้องให้ทางทีมงานต่างประเทศครับแก้ไข เพราะว่าช่องทางนี้เป็นการประสานงานครับผม
อ๋อ
ถ้าเรากรอกข้อมูลในแบบฟอร์มเรียบร้อยแล้วอันเนี้ยเดี๋ยวยังไงรอการแก้ไขนะเพราะว่าอันนี้จะเป็นเหมือนกันทุกคน
ครับ
ครับ
ก็คือตอนนี้ก็คือรอ ต่างประเทศเขาแก้ไขใช่ไหมครับระบุเวลาไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับผม
อืม โอเคโอเคครับผม
ครับไงต้องขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะ
ครับผม
ครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ
โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ตามที่พี่อัดวิดีโอไว้นะครับ เอาง่ายๆก็คือ ตอนนี้เนี่ยเราต้องส่งเรื่องช่วยกันนะครับ ส่งเรื่องฝ่ายบริการลูกค้าช่วยกันนะครับ ใครที่ยังไม่รู้วิธีการส่งเรื่องฝ่ายบริการลูกค้า Free Fire เนี่ยสามารถกดไปย้อนดูในช่องได้เลยนะครับ พี่สอนไปแล้วนะครับในคลิปเมื่อวานเนาะที่เป็นรูปตั๋ว อีโวนั่นแหละนะครับ ส่วนคลิปนี้เนี่ยพี่ก็ได้ข้อสรุปก็คือนะครับตอนนี้เนี่ยทางทีมงาน Garena Free Fire เนี่ยได้กำลังส่งเรื่องแล้วแหละนะครับ ส่งเรื่องส่งเรื่องให้กับทีมงานต่างชาติหรือต่างประเทศนะครับ ให้เขาแบบแก้ในส่วนนี้นั่นเองนะครับ ส่วนเวลานะครับ ตอนนี้ยังระบุไม่ได้นะครับ ว่าจะแก้ให้ตอนไหนนะครับ แต่ว่าพี่แนะนำนะให้ส่งเรื่องช่วยกัน ยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับ ผมเขาจะได้รู้ว่ามันเป็นกี่ ไอ ดี เป็นกี่ user นั่นเองนะครับ ให้ไปส่งเรื่องนะครับ ย้ำว่าให้ไปส่งเรื่องช่วยกันนะครับ จะได้เยอะๆนั่นเองนะครับ เจมก็ได้บอกใน stream ด้วยนะว่าให้เราเนี่ยส่งเรื่องนะครับ ใครที่บั๊กอยู่เนี่ยนะครับ รีบไปส่งเรื่องเลย ส่งเรื่องช่วยกันหลายๆคนเขาจะได้แบบ แก้ให้ไวๆนั่นเองนะครับ ก็ <coughs> จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเรื่องของตั๋ว อีโว ที่ยังบั๊กอยู่นั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็ยังบั๊กนะเนี่ยเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูนะ ตอนนี้ก็ยังบั๊กอยู่เนี่ย สมมุติกดใช้ใช่ไหมแล้วก็กดที่หินแปลงร่างตรงตู้ตรงนี้ตู้ อีโว ตัวนี้เห็นไหมเป็นศูนย์นะครับผมเนี่ย <coughs> เป็นศูนย์นะเนี่ย ถ้ามันได้มันจะขึ้นเป็น <coughs> เป็นตั๋วนะเหมือนตั๋วอื่นเห็นปะเนี่ยถ้ามันได้มันจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ นี่เห็นปะจะขึ้นแบบนี้เลยนะครับ ผมก็ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับเรื่องของตั๋ว อีโว นะครับใครที่ยังสงสัยอยู่นะครับ ผมนะตามคลิปวิดีโอเลยพี่โทรไปถามทีมงานให้แล้วนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับใครมีความคิดเห็นยังไง อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ใคร มีตั๋ว อีโว กี่ใบคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะครับ พี่จะได้รู้ว่าน้องๆมีกี่ใบกันบ้างกันเองนะไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาตัวไปก่อนนะครับผมกราบคำว่าสวัสดีครับ